สวัสดีครับวันนี้ช่างเบลได้มีโอกาสมาทำนิสสันมาร์คนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับผม อันนี้อาการคือมีลูกกุญแจอยู่นะครับ แต่สตาร์ทรถไม่ติดใช้ไม่ได้เลยช่างเบลบริการถึงที่นะครับนี่ครับรถช่างเบล เรามาบริการถึงที่นะครับดูครับ หลังจากที่โปรแกรมเสร็จนะครับผม ช่างเบลจัดการซ่อมให้เรียบร้อย ครับผมล็อกนะครับผม เปิด ทีแรกใช้ไม่ได้ครับดูครับกดปุ่มสตาร์ท เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ติดเรียบร้อยครับผม ครับผม นะครับ หลังจากที่ช่างเบลซ่อมให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้เรียบร้อยนะครับผม กับนิสสันมาร์ค มีลูกกุญแจแต่สตาร์ทไม่ติดดูครับผม ดับนะครับ เรียบร้อย ตาร์ทโชว์อีกทีนะครับผมกดปุ่มเหยียบเบรก ติดเรียบร้อยนะครับผม ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับกุญแจหรือมีอาการแบบนี้ก็ติดต่อช่างเบลได้นะครับผม 0983484739 ช่างเบลยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ